โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลงแม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ล่าสุดเหมือนมีแบบดีเจมอมาเขา
มาเมาส์หนู
มาว่าก่อน
เข้าวงการทำโฮสมาก่อน
เป็นผู้ชายบาร์โฮสมาก่อนอะไรอย่าง
นั่งดงนั่งดิ้งอะไรแบบนี้
เอาเหรอครับคือไม่รู้ข่าวเลยครับเพราะอยู่แต่ในป่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ว่าจะมีข่าวเมาส์ขนาดนี้มา
ค่ะ
ข่าวหมอนี้มันค่อนข้างแรงเรารู้สึกไงบ้างครับ
ถ้าได้แต่ยังไม่ได้ฟังมานะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะรุนแรงขนาดไหน
กลัวคนมองไม่ดีไหมคะ
ถ้าคือเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วถูกไหมครับ
เขาบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวเราโกรธมากกับดีเจคนนั้นเลยโกรธแทนเรา
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพชรไม่รู้อะไรมากเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายแต่ละครตลอด
ค่ะ
แล้วตัวเราเองที่ได้ยินข่าวแบบนี้โกรธไหมครับ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าคือถ้าเราไม่ใส่ใจมันก็คงไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ทำจริงๆอยู่แล้ว
ทางตัวเพชรเองรู้จักสนิทสนมกับดีเจที่ออกมาแฉเราไหมครับ
ไม่ค่อยสนิทสนมเท่าไหร่
อืม
ครับ
กลัวภาพลักษณ์จะเสียไหมครับโดนข่าวแรง
ไม่นะครับเพราะว่าคือเราไม่ได้ทำเราจะไปกลัวอะไรแล้วก็เราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะเสียหาย
โดยส่วนตัวจะโทรไปถามไหมคะเอ้ยทำไมมาเมาส์เราอย่างนี้จะต่อสายไปไหม
อ๋อไม่ดีกว่าครับไม่อยู่เฉยๆดีกว่าครับ
ฟ้องไหมคะแบบนี้
ไม่ครับคงจะไม่
ทางตัวพี่อุ๊บได้มีการพูดคุยกับเราไหมครับถึงเรื่องนี้
กับพี่อุ๊บไม่มีการได้พูดคุยกันเลยเพราะว่าคือไม่ค่อยได้เจอพี่อุ๊บนะครับ
ดูเหมือนเรานิ่งๆแสดงว่าเราก็แอบมีอารมณ์โกรธนิดๆกับข่าวที่ออกมาใช่ไหมครับ
คือจริงๆอ่ะเพชรไม่รู้เรื่องอะไรเลยข่าวอะไรเพชรไม่รู้เลยเพราะว่าเพชรอยู่แต่ในป่าในเขาอย่างเดียว <laughs> ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็มี ได้ยินมาบ้างแต่ก็เฉยๆก็ไม่ได้พูดถึงอะไร
เรามีไปโฉบๆหรือไปเที่ยวแถวนั้นหรือเปล่ามันเลยทำให้จะเป็นการเข้าใจผิดกันอะไร
ใจผิด
ไม่เลยครับไม่มีเวลาเที่ยวเลยครับ หาเวลานอนก่อนดีกว่า
เหมือนเรากำลังไปได้สวยเป็นดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาปล่อยข่าวมาสกัดหรือเปล่า
กลัวคนสกัดดาวรุ่ง
เพชรว่าเรื่องนี้เพชรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีการสกัดอะไรยังไงเพชรก็ไม่รู้
อีกอารมณ์นึงเราคิดว่าเขาแซวเล่นขำๆอะไรอย่างนี้ไหม
อาจจะมีส่วนครับอาจจะมีส่วนแหละเพราะว่าคือดีเจทุกคนเขาก็มีแซวๆมีหยอดๆกันบ้างเป็นปกติอยู่แล้วมันเป็นการให้คนดูได้ฟังเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีส่วน
นอยไหมครับเจอข่าวแบบนี้
ไม่นอยครับไม่ซีเรียสเลย
น้ำสายตรงโทรไปเคลียร์ไหมคะ
ไม่เลยครับไม่ได้โทรไปเคลียร์อะไรเลย
เออแสดงว่าเราก็ไม่ติดใจเอาความเขาเนาะ
ไม่ครับไม่อยู่เฉยๆดีกว่าทำงาน
มีจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ไหมคะ
ครับ
ที่จะหาข่าวคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยมา
เอายังครับยังก็ทำงานก่อนครับช่วงนี้
ข่าวนี้มันค่อนข้างที่จะเสียหายเรากลัวผู้ใหญ่จะเรียกเข้าไปคุยไหมครับเพ็ชร
ไม่ครับคือถ้าข่าวมันใหญ่จริงๆอ่ะผู้ใหญ่ก็คงจะเรียกเข้าไปแล้วล่ะ
แต่มอจุดเราก็พอจะรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นใคร
<laughs> ก็พอจะรู้มาบ้างครับแต่ขอไม่เอ่ยดีกว่า
กลัวจะมีปัญหาตามมาไหมครับเพราะว่าดูต่างคนก็ต่างแบบว่าแฉกันอะไรอย่างเงี้ยตัวเพ็ชรเองก็นิ่งกลัวจะไหมกลัวเขาจะแบบไม่เลิกไหมอะไรอย่างงี้
คงจะไม่หรอกครับ เดี๋ยวข่าวมันก็เงียบไปเอง คงไม่ได้ตอบโต้อะไรอยู่แล้ว
สำหรับเพ็ชรมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่ปล่อยข่าวนี้ไหมครับ
ก็ไม่ได้ฝากบอกอะไรมากครับก็ขอพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงดีกว่า อย่าพูดในสิ่งที่มันไม่จริงแล้ว คนที่โดนกระทำหรือว่าคนที่โดน กล่าวหาเนี่ยจะเสียชื่อนะครับขอฝากไปด้วยครับ
โอเคครับ
ค่ะว่าช่วงนี้ละครเยอะ
ช่วงนี้ก็4เรื่องครับแต่เพิ่งปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งก็เหลือ3เรื่องนะครับมีแสงดาวกลางใจนะครับลูกไม้ของพ่อแล้วก็ดาวเคียงเดือนแล้วก็ซิกเซน2ครับ
เรียกว่าคิวทองเลยไหมครับเพ็ชร
ก็7วันนะครับถ่ายทุกวันเลย
เป็นปีทองของเราเนาะ
ถามว่าเป็นปีทองไหมก็มีส่วนครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ทางช่อง3เขาเมตตาเราด้วยก็เปิดโอกาสให้เราได้ทำงานและเหมือนกับ ให้เรามีความอดทนในการทำงานถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ถือว่าเราเก่ง
เรียกว่าสิ้นปีนี้กับปีหน้าก็จะได้เห็นหน้าเพ็ชรทางหน้าจอทีวีตลอดเลย
คงจะเห็นกันเบื่อเลย <laughs> เห็นกันทุกวันครับ
งานรุ่ง
อะไรนะครับ
รักรุ่งไหม
ความรักก็ นิ่งๆอยู่ครับก็ยังไม่ได้ซีเรียสในไม่ได้โฟกัสในจุดนั้นอยู่แล้ว
ได้ห้ามมีสาวหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเลยครับเพราะว่าคือมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่า ว่าเราจะมีเมื่อไหร่ แล้วเราคือเราตอนนี้คือเราทำงานไปก่อนดีกว่า
เรางานเยอะอย่างนี้เราจะสนิทกับวาวาอยู่ไหมครับ
โอ้โห <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังสนิทกันไหมพูดคุยกันเหมือนเดิมไหม
ก็พูดคุยเหมือนเดิมก็พูดคุยเหมือนเดิมก็น้องเขาก็ ก็อยู่ในกองก็พูดคุยเหมือนเดิมไม่มีอะไร
แสดงว่าสาวที่มาวินอาจจะไม่ใช่วาวาแล้วตอนนี้
<laughs> เป็นสาวในป่าหรือเปล่าเห็นบอกอยู่ในป่าตลอดนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวค่อยคุยดีกว่า
แสดงว่าตอนนี้เมย์ไม่คิดเรื่องที่จะรักเนาะ
ยังครับยังครับ
ก็ยังมีคนคุยอยู่บ้าง
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ตามภาษาหนุ่มโสด
ยัง ก็มีคุยอยู่บ้างครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว